เจ้าหนี้เป็นคนท้อง
อืม
แล้วลูกหนี้คนนี้ไม่ธรรมดาเลยพี่อุ๋ย
ยังไงฮะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวเมื่อปีหกหกออกมาหลอกว่าพ่อตาย
อืม
ตายทิพย์ค่ะอยากจะได้ซองงานศพ
อืม อ๋อ
แล้วเป็นหนี้ตั้งหลายหมื่นไม่ยอมใช้หนี้หลบหน้าพยายามจะหนีด้วยเจ้าหนี้ต้องโอ้โหไปทวงหนี้แบบท้องๆเลยอะค่ะ
เอาไง มีหลักฐานหมดนะที่ไปเอาของอะถูกไหม ไปไหม ตอนแรกอะไรไม่รู้ไม่คุยเงียบ คุยว่าไงคุยกับใครคุยกับใครพูด ผ่อนตอนไหนผ่อนยังไง ผ่อนยังไงพูดสินี่ดูไว้นะมิจฉาชีพนี่เจอตัวแล้วแต่ไม่ยอมใช้หนี้ไม่ติดต่อมาเลยสี่หมื่นกว่าบาท พูดแต่จะผ่อนจะผ่อนจะผ่อนยังไงโกงที่ไหนก็ได้อย่ามาโกงกู
นี่จะโกงใครก็ได้แต่อย่ามาโกงเรา
เอาไง มีหลักฐานหมดนะที่ไปเอาของอะถูกไหม
แล้วบอกลูกหนี้เลยว่าโกงคนท้องมันบาปนะเจ้าหนี้แบบอุ้มท้องไปทวงเลยอะค่ะ
ไปไหม ตอนแรกอะไรไม่รู้ไม่คุยเงียบ
นางสาวนิชาพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดนะคะไปทวงหนี้จากลูกหนี้ที่ชื่อว่าพลอยนะคะ
คุยว่าไงคุยกับใครคุยกับใครพูด
คือมันเป็นหนี้
ผ่อนตอนไหนผ่อนยังไง
ของการแบบซื้อของอะค่ะ สี่หมื่นสี่พัน
ผ่อนยังไงพูดสินี่ดูไว้นะมิจฉาชีพนี่เจอตัวแล้วแต่ไม่ยอมใช้หนี้
บาท ตัวลูกหนี้พยายามจะหลบ พยายามจะหนี พยายามจะไม่เจอหน้าเจ้าหนี้เลยต้องบุกไปหาเหตุการณ์นี้ก็คือเมื่อวานนะคะเจ็ดพฤษภาคมที่ร้านขายลูกชิ้นทอดในพื้นที่สระบุรี
ไม่ติดต่อมาเลยสี่หมื่นกว่าบาท พูดแต่จะผ่อนจะผ่อนจะผ่อนยังไงโกงที่ไหนก็ได้อย่ามาโกง
คือตอนที่ทวงหนี้กันอยู่เนี่ยค่ะ ทางฝั่งเจ้าหนี้เขาไลฟ์ลงเฟซบุ๊ก
เอาของไปไม่จ่าย
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์เยอะเลยอย่างที่มิ้วบอกชาวเน็ตเขาจำได้ว่าอ้าวพลอยลูกหนี้คนนี้ไม่ธรรมดานี่
เป็นยังไง เอายังไงไปไหม เจ๊โทรหาตำรวจ แม่ก็ไปหาตำรวจตอนนี้เอาไง
เคยมีข่าว ว่าโกหก
มีหลักฐานหมดนะที่ไปเอาของอะถูกไหม
ว่าพ่อตัวเองตาย จัดงานส่งงานศพอะไรโอ้โหเป็นจริงเป็นจังอยากจะได้ซองงานศพจัดดอกไม้ในงานศพก็ไม่จ่ายเงินให้กับร้านดอกไม้ด้วยตั้งแต่ปีหกหกอะค่ะ
เอาไง มีหลักฐานหมดนะที่ไปเอาของอะถูกไหม ไปไหม
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของลูกหนี้คนนี้
ตอนแรกอะไรไม่รู้ไม่คุยเงียบ
อยู่ที่ตำบลบ้านร่อมอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่เจอนะคะ เจอแม่ของเธอแม่บอกว่าลูกสาวไม่อยู่บ้าน เรื่องที่เจ้าหนี้ไลฟ์ทาง เฟซบุ๊ก จริงๆแล้วมันเคลียร์กันแล้วจบกันแล้วที่โรงพักที่สภ.ท่าเรือซึ่งแม่บอกว่าลูกสาวแม่ตกลงแล้วว่าจะผ่อนให้เป็นรายเดือน ก่อนหน้านี้ที่ลูกสาวไม่ได้คืนเงินให้กับเจ้าหนี้
ตอนแรก
ครับ
เพราะว่าเป็นหนี้เรื่องของการซื้อของไปซื้อของเพื่อเอาของไปขาย
อะไรไม่รู้ไม่คุยเงียบ คุยว่าไงคุยกับใครคุยกับใคร
ทีเนี้ยซื้อของไปแล้ว พอเอาของไปขาย ลูกค้าไม่จ่ายเงินเก็บเงินไม่ได้เลยไม่มีเงินไปคืนให้กับเจ้าหนี้
ไหนผ่อนยังไง ยังไงพูดสิ นี่ดูไว้นะมิจฉาชีพนี่เจอตัวแล้วแต่ไม่ยอมใช้หนี้
ก็มันก็เอาของเข้ามาขายจริงแต่คือว่าคนที่เอาของไปอ่ะมันไม่ยอมโอนเงินมาให้
อืมไม่ออน
มันก็ไม่
คือเอาเอาเอาต่อจากน้องพลอยไป
ใช่อยู่แถวผู้กลางอ่ะ
อ๋อแล้วก็ไม่เอาตังค์มาให้
ชื่ออะไร แล้วก็ไม่โอนมาให้
เราก็ทางเราก็ไม่มีไปให้เขา
ใช่มันโอน
เงินเท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่เราไปไปเคลียร์กันที่โรงพักแล้วเรียบร้อย
เคลียร์เมื่อวานเรียบร้อยแล้ว
เราจะใช้หนี้เขา
ใช้หนี้รับใช้หนี้แทนเขา
เราต้องไปคุยกับทางฝั่งเจ้าหนี้ด้วยนะคะต้องคุยกับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละตัวเจ้าหนี้บอกว่ารู้จักกับพลอยผ่าน Facebook คือทางพลอยอ่ะแอดมาบอกว่าอยากจะซื้อของที่ร้านของเธอเพื่อเอาไปขายต่อเดือนแรกซื้อขายกันด้วยเงินสดก็เลยไม่มีปัญหาอะไรพอเดือนที่สองเริ่มให้เครดิตพลอยก็จ่ายเงินตรงตามนัดก็ไม่มีปัญหาอะไรพอเดือนที่สามพลอยสั่งซื้อของพวกน้ำมันพืชข้าวสารอะไรแบบเนี้ย สี่หมื่นสี่พัน บาท พอถึงกำหนด ไม่จ่ายเงินตามที่ตกลงไว้พอทวงถามบอกไม่มีปิด Facebook หนีไปเลยเมื่อวานเลยลองขี่รถไปแถวบ้านพลอยแล้วเจอพลอยที่ร้านขายลูกชิ้น เลยเนี่ยก็ไปทวงเงินแต่สุดท้ายก็ไปตกลงกันที่โรงพักพลอยบอกว่าเดี๋ยวจะผ่อนจ่ายให้เดือนละ ห้าพัน
กูไม่รู้หรอก เอาไง
บังเอิญเจอที่ที่ข้างบ้านเขาอะค่ะก็คือเจอก็เลยคุยกันแบบว่า เขาก็ก็เลยเจรจาให้ขึ้นให้ขึ้นรถไปโรงพักด้วยกันเลยพอหนูลงที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี้ยก็คือยังมีติดต่อมาอีกคือโดนกันแบบว่า ทั่วเลยอะคือถ้าถ้าเป็นละแวกเนี้ยคือเขารู้กันหมด แต่แล้วก็มีที่กรุงเทพอีกที่อะไรอีกอย่างเงี้ยมันมันมันไปทั่วเลยแล้วก็ชื่อก็ขึ้นแบ็คลิสต์แบบใน Google เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะในคลิปภาพที่มีการทวงหนี้กันนะคะเป็นร้านขายลูกชิ้นใช่ไหมคะแล้วก็จะเห็นว่าลูกหนี้กำลังทอดลูกชิ้นอยู่ ร้านลูกชิ้นโดนทัวร์ลงร้านลูกชิ้นเลยต้องออกมาบอกว่าร้านลูกชิ้นไม่เกี่ยวนะเจ้าของร้านบอกเลยว่าไม่เกี่ยวอย่ามาต่อว่าทางร้านนะคือพลอยรู้จักกับลูกสาวเจ้าของร้านลูกชิ้น พลอยมาซื้อลูกชิ้นก็เลยอะรู้จักกันสนิทกันก็ทอดเองเลยเหมือนแบบทอดเองสนุกสนุกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางร้านอย่ามาด่าทางร้านร้านฝากบอกมาแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะนักข่าวเราลงพื้นที่กลายเป็นว่าเจอเจ้าหนี้ของพลอยเพิ่มอีกหนึ่งคน คนนี้บอกว่าพลอยค้างเงินอยู่ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้า บาท
ไหมหรือเจ๊โทร
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าพลอยกับแม่มารับของแทบทุกวันวันละ สามสี่ พันของที่ว่านี้มีอะไรบ้างเขาก็เปิดบิลให้ดูเลยนะคะปลาเค็มสิบห้ากิโลปลาสลิดสิบกิโลปลาช่อนสิบกิโลหมูปลาไข่เป็ดอะไรแบบนี้ เหมือนมารับของเพื่อเอาไปขายต่อ ตอนแรกก็จ่ายเงินตรงเวลา ไปไปมามาเอาเริ่มให้เครดิตหลังๆเริ่มเบี้ยวไม่ยอมจ่ายค่ะทีเนี้ยเจ้าหนี้รายนี้ก็บอกเหมือนกันว่าถ้าพลอยไม่ยอมคืนหรือคืนเงินไม่ครบก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเหมือนกันพลอยเคยตกเป็นข่าวเมื่อปีหกหกนะคะเธอกุเรื่องว่าพ่อเสียชีวิตนะคะแล้วก็จัดงานศพขึ้นมาจ้างร้านดอกไม้มาจัดดอกไม้หน้าโลงศพ ห้าหมื่น บาทก็ไม่จ่ายเงินให้กับร้านดอกไม้จนเรื่องถึงแบบขึ้นโรงพักกันนะคะแล้วพลอยก็บอกว่าเหตุผลที่โกหกว่าพ่อเสียชีวิตเพราะว่าอยากได้ซองช่วยงานศพพ่อเอามาจ่ายหนี้สินทีเนี้ยคนก็เลยออกมาแฉเรื่อยๆว่าพลอยทำแบบนี้บ่อยจังเลยอ่ะพลอยโกงค่ายาขวดละเก้าสิบ โกงค่าต้นบอนสีที่ประกาศขายใน Facebook สามร้อยสี่สิบ บาทคือหลักสิบหลักร้อยก็โกงประมาณนี้ค่ะจนตอนนี้ถ้าไป search หาชื่อพลอยใน Google อะนะก็จะเจอเลยว่าโอ้โหคนมาให้ข้อมูลเยอะมากติดแบล็คลิสต์เรื่องของการเป็นหนี้ หลังจากถูกจับโกหกได้ที่บอกว่าโกหกว่าพ่อตายอะนะคะพลอยไปสัญญาต่อหน้าหลวงพ่อสิทธิมงคลวัดบ้านร่อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปสาบานเอาไว้ว่าต่อไปนี้จะกลับตัวเป็นคนดีพลอยจะไม่โกหกไม่คดโกงใครอีกแล้วก็จะไม่มีวันจะต้องมาถอนคำสาบานต่อหน้าหลวงพ่ออีก หุยไปสาบานเอาไว้แบบนี้
อืม
แต่สุดท้ายก็มาโกหกมา ไม่ยอมใช้หนี้แบบนี้ค่ะ